วันนี้ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี ในฐานะประธานกรรมการบริหาร โครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นประธานในพิธีเปิดงาน ชมศูนย์ศึกษาพัฒนาความรู้ดูนิทรรศการ ครั้งที่ ยี่สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางสุพรตรีนรินทร์ เลขาธิการคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือกปร.ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและประชาชนจำนวนมากเข้าร่วมงาน ซึ่งศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และจังหวัดนราธิวาสจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงสืบสานรักษาต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงมาโดยตลอด และเพื่อเผยแพร่ผลสำเร็จของศูนย์ศึกษาพิกุลทอง ที่ดำเนินงานสนองพระราชดำริมาเป็นเวลากว่า สี่ ทศวรรษ ในรูปแบบพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต เป็นการถ่ายทอดผลสำเร็จสู่ราษฎร นำไปต่อยอดการพัฒนาทั้งด้านการตลาด การแปรรูปเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตร สร้างเครือข่ายเกษตรกร ให้ผู้ประกอบการและเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่เข้มแข็งยั่งยืนสมกับคำว่า นราเปี่ยมสุขด้วยพระบารมี โอกาสนี้องคมนตรีได้มอบประกาศนียบัตรและรางวัลให้แก่เกษตรกรที่ชนะการประกวดผลผลิตทางการเกษตร สาม ชนิด ได้แก่ถั่วฝักยาว ข้าวโพด และมะพร้าวอ่อนน้ำหอม จำนวน เก้า รางวัล ทั้งนี้ภายในงานมีกิจกรรมต่างๆ อาทิ นิทรรศการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนตามแนวพระราชดำริโดยถ่ายทอดความรู้ด้านการเกษตรตามลักษณะภูมิประเทศและภูมิสังคม ของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวน หก ศูนย์การศึกษาการพัฒนาทั่วประเทศประกอบด้วย ป่าพรุเสื่อมโทรมสะสมดินเปรี้ยว แกล้งดินอย่างเดียวพัฒนาได้ยั่งยืน โดยศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองจังหวัดนราธิวาส ป่าหายน้ำแห้ง ดินเลวก็พัฒนาได้ โดยศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนจังหวัดฉะเชิงเทรา สร้างน้ำเพิ่มป่าพัฒนาชีวิตที่พอเพียง โดยศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานจังหวัดสกลนคร ต้นทางคือป่าไม้ ปลายทางคือประมง ระหว่างทางคือเกษตรกรรม โดยศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้จังหวัดเชียงใหม่ การพัฒนาจากยอดเขาสู่ท้องทะเล โดยศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนจังหวัดจันทบุรี และฟื้นดินคืนป่าพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายจังหวัดเพชรบุรี และนิทรรศการต่อยอดองค์ความรู้สู่การพัฒนาอาชีพจากหน่วยงานต่างๆในจังหวัดนราธิวาส อาทิ โรงเรียนในโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยนำผลผลิตแปรรูปทางการเกษตร เช่นน้ำสมุนไพร ข้าวเกรียบจากเห็ดนางฟ้า กล้วยฉาบ บราวนี่กล้วยหอม โครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จัดแสดงนิทรรศการผลการดำเนินงานและจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรของฟาร์มตัวอย่างในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส จังหวัดยะลา และจังหวัดปัตตานี ตลาดนัดสินค้ากลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตร ที่นำสินค้าที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น ไปจัดแสดงและจำหน่าย เช่นผลิตภัณฑ์จากกระจูด น้ำผึ้งชันโรง ข้าวหอมกระดังงา ผ้าทอมือลายพิกุลพลอย ซึ่งเป็นลายประจำจังหวัดนราธิวาส ข้าวเกรียบจากปลาทะเล และผลผลิตทางการเกษตรของเกษตรกรในพื้นที่ขยายผลของศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง นอกจากนี้มีนิทรรศการเปิดบ้านตามรอยพ่อ ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้วยการสร้างประสบการณ์ตรงลงมือปฏิบัติจริง เช่นการทำประมงน้ำเปรี้ยว เลี้ยงแพะและปลูกพืชเป็นต้น รวมทั้งมีการฝึกอบรมอาชีพระยะสั้นเชิงปฏิบัติการ และการอบรมผ่านระบบออนไลน์จำนวน หก หลักสูตร อาทิ การทำแหนมเห็ด สบู่นมแพะ และปลาแดดเดียวสมุนไพร สำหรับผู้สนใจสามารถเข้าชมงานโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง